สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง In Wonderland Comment Channel วันนี้ทางช่องมีคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งให้ความสนใจไปที่พรรคก้าวไกลที่นำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ โดยมีการนำเสนอข่าวในญี่ปุ่นถึงสาเหตุที่ทำให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนนำ แต่ในขณะเดียวกันก็กล่าวถึงอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ชาวญี่ปุ่นจะมีความคิดเห็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรก คนไทยจะควบคุมรักษาเสถียรภาพได้ และเป็นที่เชิดหน้าชูตาของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา พรรคสนับสนุนและพรรคก้าวหน้าควรจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน คุณไม่ควรตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคทหาร คอมเมนต์ต่อมา การสนับสนุนของคนรุ่นใหม่ทำให้เกิดความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่สำหรับพรรคที่ปกครองด้วยเผด็จการ พรรคฝ่ายค้านที่ปฏิวัติมีความก้าวหน้าอย่างมาก พลังของคนหนุ่มสาวนั้นยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมา ทหารจะยอมหรือไม่ต่อให้ผ่านกระบวนการประชาธิปไตยก็ไร้ความหมาย หากมีการรัฐประหารและการปฏิรูป คอมเมนต์ต่อมา ผมเป็นห่วงรัฐบาล เขาจะปิดกั้นทุกวิถีทางที่จะทำให้กองทัพกลับมาเป็นการเมืองอีกครั้ง มันแย่มาก คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่อยู่เหนือพรรคเพื่อไทยคือพวกเขาต้องการสิ่งที่แตกต่าง สิ่งใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ควรดำเนินการอย่างเร่งรีบ ทำสิ่งที่คุณต้องทำก่อนหน้านั้น คอมเมนต์ต่อมา เป็นเรื่องดีที่มีพรรคที่แข็งแกร่ง ผมเห็นอนาคตที่ไทยจะแซงหน้าญี่ปุ่นแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ขอให้ตั้งรัฐบาลโดยสวัสดิภาพ คอมเมนต์ต่อมา เหนือสิ่งอื่นใด ระบอบประชาธิปไตยที่ได้รับชัยชนะอย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อมา นายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือก คอมเมนต์ต่อมา ผมเบื่อการเมืองทหารจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมา ฉันหวังว่าจะไม่เกิดการรัฐประหารในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา สงสัยได้คุมทหารแน่ๆ หากเผชิญหน้ากันอย่างเดียว อนาคตก็เหมือนกับเมียนมา คอมเมนต์ต่อมา มันยาก แม้แต่ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่า ก็สู้ไพร่พลไม่ได้ สงสัยจะยกทัพมาอีก คอมเมนต์ต่อมา ฉันอิจฉาประเทศไทย ค่าจ้างขั้นต่ำจะเพิ่มขึ้น การแต่งงานของเพศเดียวกันจะเกิดขึ้นจริง และระบบการเกณฑ์ทหารที่ต้องห้ามก่อนหน้านี้ จะเป็นไปด้วยความสมัครใจ คอมเมนต์ต่อมา เมืองไทยเมืองยิ้มเป็นแค่ภาพลวงตา คอมเมนต์ต่อมา นายกที่หล่อและเท่ที่สุดในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา เอ๊ะ พวกคุณออกมาเลือกตั้งเพราะเบื่อทหารการเมืองหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมา ดูเหมือนว่าสงครามกลางเมืองกับทหารจะกลับไปสู่เอเชียแบบเก่า ฉันไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่เอเชียเป็นหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมา ว่าที่นายกรัฐมนตรีพิธาสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ดังนั้นนักข่าวชาวญี่ปุ่นจึงสามารถถามคำถามเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ คอมเมนต์ต่อมา หวังว่าจะไม่มีรัฐประหารอีกนะ คอมเมนต์ต่อมา เขาสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ คอมเมนต์ต่อมา ในบางแห่งประมุขคือประธานาธิบดี เช่นฟิลิปปินส์ แต่บางแห่งเป็นนายกรัฐมนตรี เช่นไทย คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเขาไม่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา คอมเมนต์ต่อมา นึกว่าข่าวต่างประเทศมีแต่อเมริกา มีข่าวของไทยด้วยหรอ คอมเมนต์ต่อมา กลิ่นของสงครามกลางเมือง คอมเมนต์ต่อมา มันอาจจะไม่สมเหตุสมผล ฉันคิดว่าไม่สามารถหยุดการทหารได้ ไม่ว่าจะพยายามมากแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าเขาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองอาชิยะ คอมเมนต์ต่อมา นักการเมืองเอเชียที่ได้รับการศึกษาในอเมริกา นั้นดูไม่แน่นอนเอาซะเลย แต่นี่มันเป็นแค่ความคิดของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ผู้ชายที่มีภาพลักษณ์ที่ดีนั้นอันตรายที่สุด คอมเมนต์ต่อมา จุดยืนทางการทูตของคุณคืออะไร และคอมเมนต์สุดท้าย แม้แต่ในประเทศญี่ปุ่น นายกเทศมนตรีผู้สำเร็จการศึกษาจากฮาร์วาร์ดก็ถือกำเนิดขึ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเกี่ยวกับการเลือกตั้งของไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ